โอเคนะครับ คนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ผมก็จะมาขอบคุณคนดูในคลิปนี้นั่นเองนะครับผม ขอบคุณคนดูมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณคนดูในคลิปนี้เลยนะครับผม เนี่ยได้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดหน้านั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็แล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ผมเปิดกันเลยดีกว่าผม
เป็นหยัง
ไม่ได้มีไม่ได้
กูเจ็บไว้กูก็หอยไว้หันน้ำกัน
นี่ก็ท้อ
หลังมากูนอน มันมือนั่นกันมึงหอบขึ้นเมียบ่แม่นสิ ก็กระโปรงเรื่องกันนั่นล่ะก็ เสีย เสียกับกระโปรงก็อยู่น้ำกัน หิวแล้วเด็กเต็มจานนั่งกินแล้วเด็ก วุ่นวายเอาหนีมาเบียง
โอ้กระดาษมาไม่ยามา
บ่จ้องบ่ายมัน เสียกับกระโปรงก็อยู่น้ำกันล่ะกูอันได้นี่อยู่
เดี๋ยวน้ำปลาหมาหน่อย
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าผมนั่นเองก็สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะ งั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ